สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวสินค้าดีมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะครับ SSD นะครับ SATA นะขนาด 512 กิกะไบต์นะครับ ยี่ห้อ Zadak ZADAK เนาะอ่านว่า Sadak นะครับ แบรนด์นี้จริงๆเป็นแบรนด์ที่แตกมาจาก Apacer เพื่อทำเป็นอุปกรณ์ในระดับ High End นะเอาไว้เล่นเกมเอาไว้อะไรเงี้ยก็คือเป็น SSD นะครับความจุสูงนะครับแล้วก็ความเร็วสูงนะครับจะสูงแค่ไหนจะดีแค่ไหนนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันเราจะ test ด้วยการ plot เหรียญเจีย นะครับถ้าคุณรู้จักเหรียญเจียคุณจะรู้ดีว่ามันเป็นอะไรที่ต้องการความเร็วของ SSD มากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะสามารถพลอตเหรียญเจีย1 plot เนี่ยได้ในเวลาเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับหลังจากติดตั้งฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับ อันนี้ผมดึงไอตัว SATA กับ สายไฟมาจากได CD-ROM เนาะพอดีได CD-ROM มันเสียนะครับมันก็เหลือห้อยตรงเตงอยู่แค่นี้เดี๋ยวหาวิธีจัดการมันก่อนนะครับพอเสียบเข้ามาปุ๊บเปิดเข้า Windows ปุ๊บคุณจะยังใช้งานไม่ได้นะครับคุณจะต้อง ใช้ตัวเนี้ยนะครับเครื่องหมายค้นหาเนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Disk Manager ก่อนนะครับพอ Disk Manager เข้ามาแล้วมันจะเข้ามาหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับมันจะให้คุณจัดการ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งมันก็คืออันนี้นี่เอง Disk Manager อันนี้นะครับมันจะมองเห็นฮาร์ดดิสก์ของคุณเนาะ นะครับว่าออนไลน์อยู่นะครับแต่ยังใช้งานไม่ได้นะครับมันจะต้องมากำหนดค่าก่อนนะครับให้คุณคลิกขวา New Simple Volume เนี่ยนะครับ โป๊ะขึ้นไปนะครับแล้วก็ next ก็ next ไปแล้วก็ next ไป next finish เสร็จแล้ว โอเค มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมาโผล่ตรง Disk Manager ของเราเลยนะครับความจุ 476 กิกะไบต์นะเดี๋ยวเราลองใช้ Crystal Disk Info เช็คดูว่า สุขภาพของมันคือเท่าไหร่Zadak นะครับ Zadak ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับสุขภาพคือ 100% นะครับนี่ก็คือค่า TWB นะครับก็คือค่าการ อ่านเขียนข้อมูลใน Solid State นะครับ Solid State เขาจะมีการกำหนดปริมาณข้อมูลไว้นะครับจำนวนหนึ่งนะครับก็คือถ้าคุณใช้เกินข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็จะถือว่าเป็นของเสียนะครับก็คือมันจะมี cycle ในการใช้งานของมันนะเฉพาะได Solid State นะถ้าเป็นจานหมุนนะมันจะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจำไว้คือ 100% นะแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ไดตัวนี้ในการ port นะครับแล้วเราจะมาลองดูว่าตอน1 port เนี่ยมันจะกินปริมาณข้อมูลที่ไดตัวนี้มีเนี่ยไปเท่าไหร่ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะมันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวัดผลกันอีกทีแล้วเราจะสรุปว่า มันคุ้มค่าไหมที่จะซื้อมาสำหรับไอเหรียญเชียร์เนี่ยนะครับ โอเคหลังจากผ่านการพลอตมา2พลอตเมื่อคืนนะครับก็ปรากฏว่าสุขภาพฮาร์ดดิสก์หรือว่าค่า TWB เนี่ยลดลงไป 2% นะครับนั่นก็คือเราจะสรุปได้ว่าต่อ1พลอตเนี่ยนะครับมันจะใช้ Data Transfer ของ ดิสตัวนี้ไปประมาณ 1% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คำนวณได้ว่า 1%เนี่ยมันจะใช้ประมาณ 20 บาทนะครับ 1 ต่อ 1 plot เนี่ยจะมีต้นทุนค่าดิสประมาณ 20 บาทนะ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ปกติเนาะ ก็100 plot ก็ 2,000 บาทนะครับ ก็ ถ้า100 plot นี่ก็ถ้ามาขุดใน chia นี่ก็ได้ เยอะอยู่นะ ได้หลายตังค์อยู่แหละนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเนาะ ก็ พอ SSD เสียก็เปลี่ยนนะครับ ก็คือถ้าในสถานะเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าค่า TWB เนี่ยมันหมดนะ เราไม่สามารถที่จะเคลมได้นะครับ ถึงแม้มันจะมีประกัน 5 ปี 10 ปีอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าสมมติมันเสียในกรณีอื่น เช่นdisk error อะไรเงี้ย หรือมี bad อะไรเงี้ย เคลมได้นะครับ ประมาณนั้น โอเค เรามา test กับ ตัวเกม Just Cause 3 มากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมที่ใช้เวลาในการดาวน์โหลดนะครับ ในการดาวน์โหลดตัวไฟล์ตัวฉากเนี่ยค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต่ำกว่า 30 วินาทีนะสำหรับ การใช้บนฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ แต่ว่าเมื่อวานผมลองย้ายไฟล์เกมจากตัว ฮาร์ดดิสก์จานหมุนมาลงในเจ้าตัว Zadak เนี่ยนะครับ ก็ พบว่าเวลาในการโหลดเนี่ยมันเร็วขึ้นค่อนข้างมากนะครับ คิดว่า เกินครึ่งนะครับ เวลาในการโหลด แต่ว่าตอนโหลดฉากตอนอะไรเนี่ย โดยเฉพาะฉากตอนกลางคืนในเมืองเนี่ยนะครับ มันยังมีการโหลดฉากติดอยู่นะครับ ก็คือ มีไฟขึ้นมา แต่ว่ายังไม่มี texture ไม่มีตึก ไม่มีอะไร พอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยถึงจะมีนะครับ อันนั้นก็คือเห็นอยู่ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่านอกนั้นปกติคือปกติหมดเลยไหลลื่นดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ อันนี้ไม่ใช่โหลดฉากนะครับ อันนี้เกมมัน connect อินเทอร์เน็ตอยู่มันจะนานนิดนึง นะครับ เดี๋ยวดูตอนโหลดฉาก เนี่ยตอนนี้จะค่อนข้างนานมาก น่าจะ 30-40 วินาทีสำหรับฮาร์ดดิสก์จานหมุน เนี่ย นะ ถ้าเราย้ายมา Zadak ปุ๊บ ค่อนข้างเร็วเลย ผมว่าเร็วกว่า เกินเท่าหนึ่งอ่ะ ถึงจะเป็นเกมเก่าแต่ว่ากราฟิกอลังการ เดี๋ยวผมจะบินไปหา เมือง โดดร่มมาลงตรงนี้แล้วกัน เนี่ยดูเวลาโหลดฉากครับ 7 8 9 10 11 ประมาณ 11 วินาที ถือว่าเร็วมากเนี่ย ดูตอนฉากตอนกลางคืนเนาะ อันนี้ไม่คือไม่ติดมากนะครับ เมื่อวานที่ผมเห็นคือไอฉากตอนที่มันอยู่ไกลๆมันจะโหลดแค่ไฟขึ้นมาก่อนแล้วโหลดตึกตามทีหลัง เสียงไอ้ขี้โม้อยู่ไหนเนี่ย
Reports of hostiles in the area. All units respond. Copy that. Reinforcements inbound.
ไหลลื่นดีนะไม่มีกระตุกไม่มีอะไรทั้งสิ้น ใช้ได้ ถึงแม้จะเป็นเกมเก่าแต่กินสเปคโหดมากเกมนี้
This is dispatch. Target is still at large. Find him.
โอ้ ทำอะไรกัน เทพสายฟ้ายิงฟ้าผ่าได้โอ้ย เดี๋ยวจะมาระเบิดปั๊มน้ำมันให้ดู ปกติถ้าปั๊มนี้ระเบิดนะมีกระตุกอะ ดูความอลังการของระเบิดเกมนี้ อู้ยแสบตา <laughs> ความโรคจิต เหมือน police station จะเคลียร์ไปแล้วเนาะ
This is dispatch, sending ground reinforcements to your position.
โอ้ยยิงทำไมเนี่ย
All units, find the rebel. Pursue aggressively.
โอ้ <laughs> หัวทิ่ม ตกใจประตูปิด
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
โอเคก็สรุปว่าไหลลื่นดีนะครับกับไอการเล่นเกมของไอเจ้า SSD Zadak เนี่ยนะครับ ถือว่า ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รวดเร็วไหลลื่น โหลดไฟล์เกมเร็วกว่าเดิมเยอะ นะ ก็ใครกำลังมองหา SSD ความเร็วสูงสำหรับเล่นเกมหรือ plot ไฟล์ chia อะไรเงี้ยนะครับ ก็ หาตัวนี้ได้นะครับ ไม่แพงตอนนี้ราคา 512 กิกก็ประมาณ 2,000 หน่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็หาซื้อกันได้เนาะก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Shopee แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปสั่งซื้อกันนะ ก็ส่วนในเรื่องของความอึดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผม plot มาประมาณ 40 กว่า plot แล้วนะครับ มันเปอร์เซ็นต์ของฮาร์ดดิสก์มันอยู่ที่ประมาณ 68%ก็ถือว่าโอเคอ่ะก็ตก plot ละเปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเก็บไว้ใช้งานได้อีกยาวนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว SSD เดิมของผมเนี่ยผมใช้มา 5 ปีนะครับไอ ประสิทธิภาพของมันก็คืออยู่ที่ประมาณ 68%เหมือนกันนะครับ อันนั้นคือใช้งานปกตินะ แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ plot ไงนะครับ ใช้ plot เนี่ยมันกินค่า TWB เยอะจริงๆ ก็ต้องยอมรับเนาะนะครับ โอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไปละ